เอาละพี่น้อง วันนี้ก็มาอีกหัวข้อหนึ่ง ซึ่ง คล้ายๆกับ หัวข้อที่แล้ว นั่นก็คือความชะล่าใจ โดยเฉพาะยุคโควิดเนี่ยพี่น้อง ถึงแม้ว่าพี่จะเคยบอกว่าไม่กลัว แต่ว่า ก็ไม่ชะล่าใจ ว่า เช่น ไปเซเว่น ใส่ หน้ากากอนามัยตลอด ถึงแม้ว่า มันจะใส่ซ้ำใส่ยังไงก็แล้วแต่ ไปแค่เซเว่นวันหนึ่งทั้งไปทั้งกลับ ก็ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เพราะว่า เดินไปแค่นี้กิโลเดียว แต่ว่าบางคน อาจจะคิดว่า แค่เนี้ยเซเว่น ไม่ต้องใส่ก็ได้หน้ากาก อันนี้ก็อาจจะเป็นความชะล่าใจ เกินไปเสร็จแล้วนะพี่น้อง เสร็จแล้วพอเวลาเราเป็นโควิดขึ้นมาปุ๊บ มันก็แค่ อาจจะเรียกว่าความชะล่าใจแค่ครั้งเดียว หรือว่าแปลว่าเป็นความประมาท ของเราก็ได้พี่น้อง ก็ทำให้ เราป่วย และโดยเฉพาะ ในตามข่าวนะพี่น้อง อย่างพี่เนี่ย เป็นทั้งความดัน ทั้งเบาหวาน เสี่ยง ที่จะติดเชื้อแล้วมีอาการหนัก ก็มีนะพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว ความชะล่าใจ ก็คือความประมาท คือคิดว่าครั้งเดียว ไม่เป็นไรหรอก สมมุติว่า ทุกคนในประเทศไทยคิดแบบเดียวกันนะพี่น้อง ก็พัง จาก สถิติ แค่วันละ ตอนเนี้ยล่าสุดคือ ป่วยใหม่15คน แต่ถ้าหากว่าเราชะล่าใจนะพี่น้อง แป๊บเดียว ก็อาจจะ เหมือน <coughs> ญี่ปุ่นเกาหลี ก็ได้นะพี่น้อง เหมือนกับสหรัฐเนี่ยพี่น้อง ใครจะไปเชื่อ ได้ว่า จะมีคนป่วยใหม่ วันละเป็นหมื่น ประมาณนี้ แล้วก็กลายเป็น ชาติ ที่มีคนป่วยมากที่สุด โดยเฉพาะ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยพี่น้อง บอกว่า แค่เชื้อหวัด แค่นี้เอง ไม่เป็นไร นี่ก็คือ ตั้งแต่ผู้นำแล้วพี่น้อง ชะล่าใจ แล้วก็ มาถึง ทำให้ เรียกว่าคนทั่วไปก็ชะล่าใจด้วย รวมทั้ง การที่เขารังเกียจ คนที่ใส่หน้ากากอนามัยหมายถึงคนป่วย ประมาณนี้ มันก็เลยได้เรื่องเลยพี่น้อง เลยป่วยกันเป็นแถว ชะล่าใจ คิดว่าอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ว่า ประเทศของเรา ไม่รู้นะพี่น้อง คิดว่าเชื้อโรคเนี่ย อาจจะมี กำเนิด มาจาก ประเทศสหรัฐก็ได้ คิดว่าน่าจะมี ยารักษา แต่ที่ไหนได้ ก็ตัวเลขมันก็ฟ้องแล้วว่า ประเทศสหรัฐเองนี่แหละ เป็นทั้ง CIA เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์และก็เป็นทั้ง ผู้ติดเชื้อมากที่สุดในโลกในเวลาเดียวกัน คือ ประเด็นเรื่อง CIA เนี่ยพี่เคยพูด อยู่คลิปหนึ่ง นานมาแล้วสักประมาณ เดือนสองเดือนมาแล้วพี่น้อง ที่พี่เล่าให้ฟังเป็นครั้งแรก แล้วก็อันนั้นก็เอามาจากคุณสนธินี่แหละพี่น้อง พี่ก็เอามาจากตรงนั้นตามนั้นก็ เล่าออกมาแบบนี้ ฉะนั้น ความชะล่าใจเนี่ย ไม่ควรมี โดยเฉพาะพี่เนี่ย ทำงานแล้ว เวลาที่ทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย ถ้าไม่เสร็จจริง เกลี้ยงเกลาจริงๆ พี่ไม่ปล่อย อันนี้ ก็รวมหมายถึงว่าเวลาที่พี่ รักษาโรคให้คนเนี่ย ต้องรักษาชนิดที่ว่า หายจริงๆ 100% ถึงจะปล่อย บางที 100% ตั้งนานแล้วพี่ก็ยังไม่ปล่อย เพราะยังไม่ชัวร์ เดี๋ยวเกิดมันมีขึ้นมาอีก ประมาณอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ไอ้ความที่พี่ไม่ชะล่าใจนี่แหละพี่น้อง ก็ทำให้ คนมา ติดต่ออาจารย์พี่เนี่ยบ่อย เพราะว่า พอพี่ทำแล้วก็คือหมายถึงว่า ถ้ารักษาโรคให้ใคร จะต้อง 100% จริงๆถึงแม้ว่า ผู้ที่มารักษากับพี่เนี่ยจะ รำคาญบ้างเหมือนกับ เขาอาจจะคิดว่าก็หายแล้วจะรักษาอะไรกันนักกันหนาประมาณนี้ แต่พี่เนี่ย ไม่มีเรียกว่าความชะล่าใจ แล้วก็ความ เรียกว่า ไอ้ ความประมาท เพราะฉะนั้นใช้แทนกันได้ก็คือ ความรู้สึกที่ว่ามันก็มีแค่นี้อ่ะพี่น้อง ไม่เป็นไรมั้งปล่อยไปเถอะ นี่พี่น้องคือลักษณะของความชะล่าใจ ฉะนั้น พอพี่เล่าแบบนี้ปุ๊บ ก็เอามาใช้กับการรักษาเชื้อโควิด ในประเทศไทยได้ เพราะว่ามันต้องหมายถึงรวมทั้งภาครัฐและภาคเอกชนด้วย แต่พอพูดอย่างนี้ปุ๊บมันก็มีข่าวขึ้นมา ใน สื่อมวลชนนี่แหละบอกว่าเดี๋ยวนี้ รถเยอะขึ้น กว่าเมื่อก่อน คนออกจากบ้านเยอะขึ้น อันนี้ ก็เรียกว่า ความชะล่าใจก็ได้มั้งพี่น้อง อาจจะคิดว่าไม่เป็นไรมั้ง คนติดเชื้อลดลงเยอะ เหลือ19เหลือวันนี้15เอง แต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ ที่ เรียกว่า มันจะมี super spreader ก็คือเปรี้ยงเดียว ขนาดใหญ่เหมือนสิงคโปร์ ใครจะไปนึกว่าสิงคโปร์ประเทศที่มีความเจริญแล้วหรืออเมริกาก็เหอะ ไม่มีใครนึก ว่าอเมริกา จะเป็น ผู้ติดเชื้ออันดับหนึ่งของโลก เพราะว่าพอพูดถึงอเมริกาปุ๊บ ความเรียกว่าสาธารณสุขอะไรทุกอย่าง จะต้องดีกว่าประเทศไทย แต่ว่าผลมันก็ฟ้องออกมาแล้ว ว่า ความจริง ก็คือ ความจริงเนี่ยนะพี่น้อง ประเทศไทยเนี่ย เหลือไม่นานเท่าไหร่นะพี่น้อง ก็จะหมดผู้ติดเชื้อแล้ว ก็ประมาณนี้ ฉะนั้น ความชะล่าใจ หรือความประมาทเนี่ยพี่น้อง มันจะ แค่ครั้งเดียว ก็เกินพอพี่น้อง อย่างพี่บอกแล้วว่า ไปเซเว่น มีอยู่วันหนึ่ง พี่เดินออกจากบ้านไปไม่ได้ใส่หน้ากากไป เสร็จแล้วเดินไปแล้วประมาณ100 เมตร ถอยกลับไปเอาหน้ากากอนามัยมาใส่อีก คือจะไม่มีคำว่าช่างมันเอาพี่น้องแค่ครั้งเดียว ไม่มี พอรู้ตัวเสร็จแล้วปุ๊บ รีบกลับไปไขประตูบ้าน ไปเอาหน้ากากมาใส่ ก็เหมือนกัน ถ้าเราฝึกให้ เรียกว่ามีความ เคยชิน มีระเบียบวินัย ก็คือ เราไม่เป็นตัวแพร่เชื้อ ให้คนอื่น และคนอื่นก็ไม่มาแพร่เชื้อใส่เรา เพราะฉะนั้น ถ้าพี่เกิดสมมติว่า ยังไปทำงานอยู่ ยังนั่งรถอยู่ ถ้าหากวันนั้น พี่เกิดลืมหน้ากากอนามัย ก็คงจะ เรียกว่าอึดอัดน่าดู แต่ว่า พี่ไม่เคยลืม ตอนช่วงที่ ไปข้างนอกนั่งรถเมล์รถไฟเนี่ยพี่น้อง ไม่ลืมเด็ดขาด พอ มาถึงบ้านก็ถอดทิ้ง เพราะว่า มันไม่ถอดก็ไม่ได้พี่น้องใส่มาทั้งวัน เจอมาเยอะ ไม่เหมือนกับ ที่พี่อยู่ในบ้านไปแค่เซเว่นใกล้ๆแค่นี้ แล้วหน้ากากพี่ก็ไม่มีซะด้วย ให้ผัดเปลี่ยน ใส่ได้หลายวัน คือ มันไม่มีขายพี่น้อง ไปซื้อก็ยังไม่ได้ ทั้งๆที่พี่มีหน้ากาก อยู่ในบ้านเนี่ยเกือบ10 อัน ก็ ถ้าพี่ ไปข้างนอกทุกวัน ก็ป่านนี้ก็หมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีก ฉะนั้น มันก็ต้องเรียกว่า ชั่งน้ำหนักกัน นะพี่น้องนะ ต่อมาก็เรื่อง Social Distancing พี่น้อง เรื่องนี้ พี่ก็ ไป ไอ้คาเฟ่อเมซอนเนี่ยพี่สังเกตทุกวัน แม้แต่กระทั่ง ลาย บนพื้น เมื่อก่อนเขาจะใช้กระดาษเขียน คำโตๆไว้ เป็นภาษาอังกฤษ ติดไว้ เป็นระยะทางประมาณ เมตรหนึ่งหรือเมตรครึ่งเนี่ยประมาณ เมตรครึ่งเนี่ยพี่น้อง ติดไว้อันหนึ่งแล้วพอไปอีกเดินอีก2 เมตร ประมาณเนี้ยถ้าติดอันหนึ่งบอกว่าให้คุณเนี่ยยืนตรงนี้ ก็จะเป็นแนวเป็นแถว แล้วก็ ลูกค้า ก็ดีด้วยคือไม่ยืนออกมาล้ำแถว ก็เว้นระยะทาง ได้ดี และก็ถือว่าเป็นระเบียบวินัยด้วย คือ ถ้าหากว่ารัฐบาล หรือว่าประชาชนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพี่น้อง ที่มีความชะล่าใจ ก็อาจจะทำให้เชื้อเนี่ย ระบาดขึ้นมาอีกก็ได้พี่น้อง และก็ พอระบาดอีก ความน่ากลัว มันก็เยอะขึ้น เพราะเชื้อเนี่ย มันฉลาดขึ้น มันก็เหมือนกับคนเนี่ยอยากมีชีวิตรอดเหมือนกัน คือถ้ามันรอดไปคราวนี้ มันก็คิดว่า จะทำยังไง ให้ มีความแข็งแรงขึ้น คือ สิ่งมีชีวิตน่ะ ถ้า เราเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใด ก็ต้องมีวิวัฒนาการ ไม่เว้นแม้แต่เชื้อโรค คนก็ยังมี วิวัฒนาการ ขนาดคน แต่คนเนี่ย เนื่องจากเป็น สัตว์ขนาดใหญ่ อาจจะ วิวัฒนาการช้า อาจจะใช้เวลา เป็นแสนเป็นล้านปี กว่า จะเปลี่ยนไป กว่าที่เราเห็น วันนี้ พี่ก็ ขอพูดเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ